สวัสดีครับ
สวัสดีครับสัตคุณดำเกลี้ยงครับ
ผมชาติพัฒนากุลการกิจครับ
มาแล้วครับสวัสดีสบายดีประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้กับรายการทุกทิศทั่วไทยครับเราเจอกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3:30 ถึง 4 โมงเย็นครับ
คือชั่วโมงต่อจากนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้เต็มอิ่มกับเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมใกล้ตัวคุณครับไม่แน่นะครับเรื่องราววันนี้อยู่ใกล้บ้านคุณผู้ชมก็เป็นได้ครับ
ต้องทุกทิศชุมชนวันนี้ครับพาคุณผู้ชมคุณชาติไปที่วัดแห่งหนึ่งครับ
เมื่อกี้ก่อนหน้านี้พาไปที่โรงพยาบาลมีพระอันนี้พาไปที่วัดจะมีพยาบาลหรือว่ามีบุรุษพยาบาลไหมฮะ
ครับ ครับครับ อันนี้ไม่มีครับบอกก่อนไม่มีที่อำเภอพานครับจังหวัดเชียงราย
ไม่มีนะครับ ครับ
ไปดูโรงเรียนครับไปดูนักเรียนที่โรงเรียนนี้นะครับวัยเฟรชชี่
เฟรชชี่นะฮะ
ไปดูกันหน่อยครับว่าเฟรชชี่ยังไงครับเชิญชมครับ
รำวงย้อนยุคเป็นหนึ่งในกิจกรรมกลางแจ้งหลังเคารพธงชาติของโรงเรียนผู้สูงอายุและศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใหญ่ชุมชนตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายก่อนที่บรรดานักเรียนที่ล้วนเป็นผู้สูงอายุจะเริ่มต้นชั่วโมงเรียนวิชาต่างๆ
หนีเห่า แปลว่า
แม้หูตาจะฝ้าฟางแต่คุณยายจันสมเจียมสกุลหรือแม่อุ้ยจันสมในวัย 96 ปีก็เป็นผู้หนึ่งที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นประจำทุกสัปดาห์ส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือในวัยเด็กขณะเดียวกันยังได้ออกกำลังกายและนำความรู้ต่างๆไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เราซื้อนะคะ
อ๋อเราซื้อเนี่ยเป็นภาษาจีน
ภาษาจีน
ภาษาจีน
ก็ฟังห้องฟังป่อง
เจ้าวิชาอื่นละเจ้า
อาจารย์ แล้วก็ได้ คนเนี้ยเขาตรงขนมเนาะ
อ๋อทำขนมไทย
ขนมจอก
เจ้า
ขนมจ้าน
เจ้า
ขนมบะแปบ
อืมเจ้าเจ้าเจ้ามานี่แล้วรู้สึกจะได้ของเจ้าแม่
สบายใจครับ มันได้หันเพื่อนผงนั่น แล้วก็ได้ออกกำลังกาย
แต่ก่อนนี่ยายจะ เต็กคอเต็กนิ้วมือเนี่ยเนาะเวลาไปเปิดห้องไปเอาไปเซ็นอย่างก็เนี่ย เต็กเอามือเนี่ยเต็กเจ้า ล่ำเดนิ่มได้เต็กอะยายเซ็นได้แล้วเจ้า เซ็นจื่อได้ละเจ้า
โรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2554 จากแนวคิดของพระครูปิยวรรณพิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดหัวฝายที่ต้องการให้กลุ่มผู้สูงอายุได้มีสถานที่พบปะแลกเปลี่ยนความรู้นำภูมิปัญญาดั้งเดิมมาผสมผสานกับวิทยาการสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังต้องการให้ผู้สูงอายุสามารถอ่านออกเขียนได้และรู้ทันกลลวงต่างๆของกลุ่มมิจฉาชีพ
ไม่ถูกหลอกพูดง่ายๆไม่ถูกหลอกได้ง่ายเพราะผู้สูงอายุที่ไม่รู้หนังสือเนี่ยต้องเวลาทำการเงินต่างๆต้องใช้ ที่อะไรเขาเรียกใช้ หัวแม่มือปั๊มอย่างเดียวนะต้องปั๊มหัวแม่มืออย่างเดียวแต่ถ้ามาเรียนรู้ได้อย่างน้อยขอให้เซ็นชื่อได้นะอย่างน้อยขอให้เซ็นชื่อได้
กิจกรรมภายในโรงเรียนผู้สูงอายุไม่แตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปมากนักเริ่มตั้งแต่การเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระและออกกำลังกาย
8 9 10 เอาเท้าใส่เอวเอาซ้าย
จากนั้นจึงเข้าสู่บทเรียนโดยมีกลุ่มอาสาสมัครจิตอาสากว่า 20 คนผลัดเปลี่ยนกันมาให้ความรู้ทั้งวิชาพื้นฐานภาษาไทยภาษาจีนรวมถึงการฝึกทักษะของร่างกายด้วยเกมและการละเล่นต่างๆ นอกจากนี้ยังมีวิชาภาคปฏิบัติถ่ายทอดองค์ความรู้ในท้องถิ่นอาทิการทำลูกประคบสมุนไพรการสานซุ้มทางมะพร้าวสำหรับใช้งานในประเพณีต่างๆและการถักทอผ้าพันคอหรือเสื้อผ้าเพื่อนำไปใช้ในครัวเรือนและจำหน่าย
เขาจะมีถึงภาษาอังกฤษภาษาไทย กฎหมาย เรื่องของสุขภาพนะเจ้าเรื่องของนันทนาการเพราะว่าคนเฒ่านี่อย่างว่านะอันอย่างเปิ้นก็มีครบแล้วก็ความสุขต้องมาก่อนนะเจ้าเรื่องของวิชาช่าง วิชาศิลปะวิชาเกษตรการปฏิบัติ ฟ้อนรำอะไรอย่างต่างๆก็มีเจ้า
ผลจากการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุไม่เพียงเป็นการพัฒนาศักยภาพส่วนบุคคลแก่ผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ยังสร้างความสามัคคีทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและน่าอยู่มากขึ้น
ผู้สูงอายุทุกคนเป็น อยากจะมาเรียนหนังสือกันมากขึ้นครับ ก็มีสุขภาพจิตที่ดี มีร่างกายที่ดีเพราะว่ามาโรงเรียนแล้ว มีกิจกรรมออกกำลังกายตัวเองได้เรียนรู้เรื่อง ภาษาตัวเองนะครับโดยเฉพาะภาษา จีนนะครับภาษาอังกฤษ
การประเมินผลออกมาซึ่งก็เป็นที่ยอมรับของชุมชนและองค์กรและหน่วยงานอื่นๆนะครับในตำบลสันกลางของเรายอมรับว่าการทำกิจกรรมโครงการนี้มีประโยชน์ต่อชุมชนในตำบลสันกลางของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ปัจจุบันตำบลสันกลางกลายเป็นชุมชนตัวอย่างของจังหวัดเชียงรายในการเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนที่มีความเข้มแข็ง โดยประชาชนในพื้นที่รวมทั้งองค์กรท้องถิ่นต่างมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่กลายเป็นกำลังหลักในการอนุรักษ์จารีตประเพณีของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
ครับเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นเฟรชชี่หรือว่าน้องใหม่นี่ก็คือน้องใหม่ในโรงเรียนผู้สูงอายุก็เป็นการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้กับผู้สูงอายุนะครับก็เป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีสามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้ที่สำคัญเขาบอกว่าอบต.สันกลางแห่งนี้นอกจากมีโรงเรียนผู้สูงอายุแล้วนะครับ
ครับ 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 ครับ
ยังมีกิจกรรมหลายอย่างคุณผู้ชมคุณชาติที่น่าสนใจอย่างเช่นขยะชุมชนหรือแม้แต่โครงการอบรมแม่บ้านทำผมแต่งหน้านี่ธรรมดาซะที่ไหน
ครับ ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีทีเดียวนะครับต่อไปผู้นำท้องถิ่นอบต.
ครับ ครับ
เวลาจะไปออกงานนะครับไม่ต้องไปร้านเสริมสวยนะครับก็ให้นักเรียนที่เราฝึกอบรมเนี่ยแต่งหน้าทำผมคอสตูมเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะเวอร์ต้องบอกอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ต้องถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบชุมชนครบวงจรที่ทำให้คนในชุมชนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ